เข้าไปเบิ่ง โอ้ย เบิ่ง ผมก็ไปเบิ่งพุ้นเด้พี่ เข้าไปเบิ่งใน YouTube Studio แหม มันก็สิมีชั่วโมงการรับชม มันสิบอกชั่วโมงการรับชม ยอดผู้ติดตาม มันก็สิบอกอยู่ แม่นบ่ครับ ผมเบิ่งถูกบ่ เอ้า เว้าแล้วก็ได้ ผมไปเบิ่งใน YouTube Studio เด้ เข้าไปเบิ่งปุ๊บ พุ้นนี่ครับ มันก็สิบอกชั่วโมงการรับชม ตอนแรกมันขึ้นเด้พี่ ขึ้นมื้อละ 30 40 โอ้ย แป๊บเดียว จาก 100 เป็น 200 300 400 500 600 เนาะ สิฮอด 700 จั่งได้ถอยบาด เอ้ย อ้าว บ่แม่นบ่ เบิ่งหม่องใดครับ เอาละ บัดนี้ ได้ความรู้ใหม่แล้วเด้บัดนี้ เบิ่งไสครับ
พี่ปุ๊ผ่านแล้ว ถามพี่
เออ เอา หันว่าผมเบิ่งผิด แต่เบิ่ง บอกผมบอกเบิ่งหม่องใหม่แหน่ เบิ่งหม่องใด ผมไปเบิ่งใน YouTube Studio แหม มันก็เขียนว่าชั่วโมงการรับชมเนี่ย หรือเขาเบิ่งกันหม่องใดครับ อย่าบอกนะ ผมเข้าใจผิด กด Y ที่นั่นล่ะ กด Y กด Y ที่นั่นล่ะ
ที่ไหน
พี่ปุ๊ เอาตรงนะพี่ ผมไม่เข้าใจ อยู่ใน YouTube Studio ใช่ไหมพี่ แถบล่างเป็นตัว S อ๋อ เข้าไปดูในตรงอันนั้นเหรอพี่ อ๋อ เข้าไปดูในไอ้ โอ้ เข้าไปดูในสร้างรายได้ใช่ไหม ตรงสร้างรายได้ใช่ไหม โอ้ ไอ้ตรงสร้างรายได้ผมก็เข้าไปดูอยู่ ผมก็ไม่ได้สนใจมัน เพราะว่ามันเหลืออีกห่างไกลมากเลย เพราะยอดไอ้อะไรนะ ไอ้ผู้ชม
3 ล้าน
อ๋อ ไว้นั่นแหละ โอ้ เพราะผมไปเห็นแล้วมันบอกว่ามียอดชมช็อต 3 ล้าน ผมเอาไว้นั่นแหละ 3 ล้านผมยังห่างไกลเยอะเลยอะ <laughs> อ๋อเหรอ เอ้ย นี่พี่ ความรู้ใหม่นะพี่ ผมคิดว่ามันดูตรงหน้าตรงไอ้รายละเอียดอะ หน้าแรก มันอยู่หน้าแรกเลย มันจะเขียนว่าผู้ติดตามรับชม ชั่วโมงการรับชม ผมว่าทำไมชั่วโมงการรับชมมันลดลง เข้าใจอยู่พี่ เข้าใจแล้ว หันว่าไปเบิ่งอยู่หม่องเอสอะ มันจะบอกอยู่ครับ มันจะมีขีดบอกเนาะว่า 4,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมง ผู้ติดตามเท่านี้เท่านี้ มันสิบอกเฮาเนาะ แล้วก็ยอดชมไอ้คลิปช็อต 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน อิหยังก็สิว่าไปนะ แม่นบ่ หม่องนั่นล่ะผมว่า อ้าว เบิ่งหยังตรงนั้นแน่ จั่งซั้นตรงใดอีกเนาะบาดนี้ ลำบากเจ้าละพี่ปุ๊ ลำบากเจ้าแล้ว เจ้าอธิบายให้ผมเข้าใจได้บ่
ผมกำลังโต
ลำบาก ลำบากพี่ปูแล้วนะ งานเนี้ย ไปเบิ่งหยังตรงนั้นนะวะ ฟังอยู่ครับผม อ๋อ บ่ต้องเบิ่งช็อตแม่นบ่ แล้วแต่มันเลยเนาะ ช็อตไปซ่างมัน ฮอดมื้อเดี๋ยวมันผ่าน เดี๋ยวมันได้เองแม่นบ่ หรือจั่งใด <laughs> บ่ ผม <laughs> พี่หนูจันทร์ก็เบิ่งบ่เป็น <laughs> เออ ขอบคุณครับ มีหมู่แล้วบัดนี้ มีหมู่แล้ว งานเข้าแล้วพี่ปุ๊ เจ้าอธิบายให้ผมกับพี่หนูจันทร์เข้าใจนะ <laughs> ผมก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าเบิ่งอยู่หน้าแรก หม่องรายละเอียดนะครับ อิหยังตอนแรกอะ หน้าแรกมันจะมีอันแรก แล้วก็อันที่สองเนื้อหา อันที่สามอิหยังก็ลืมแล้ว อันที่สี่ที่ห้าสิเป็นอันตัวเอสนะครับ สร้างรายได้